ดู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  ทันทีที่เธอยิ้มโลกดูสดใสขึ้นในทันตา ไม่ว่าจะสิ่งไหนที่เธอต้องการขอให้บอกมา ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ไม่ว่าจะยากเท่าไร บอกเธอจากหัวใจ ฝากให้เราช่วยดูแล บอกเธอจากหัวใจ ฝากให้เราช่วยดูแล
ฝากให้เราช่วยดูแลได้ทุกเรื่อง โดย K Excellence คือความเป็นเลิศทางการเงิน จากเครือธนาคารกสิกรไทย
โฟร์โมสมีประโยชน์กว่าที่คิด ดื่มนมตอนเช้าพร้อมรับวันใหม่ ตอนสระผม เรายิ่งดื่ม ดูแลตัวเองเรามาดื่ม อ่านหนังสือเรายิ่งดื่ม ยิ่งดื่มโฟร์โมสใกล้สอบก็ดื่มเพื่อจะเตรียมพร้อม ก่อนจะนอนเราก็ไม่ลืมดื่ม
โฟร์โมส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยิ่งดื่มยิ่งได้ประโยชน์
นี่ Twisty Bomb ใหม่เขาลือว่าเผ็ดซี้ดกว่าเดิม เรามาลองกัน
ใหม่ Twisty Bomb เผ็ดซี้ดกว่าเดิม
ถ้าทานของเย็นบางทีก็จะมีความรู้สึกแปลบๆจี๊ดๆขึ้นมาจากข้างในตัวฟันครับ นี่แหละครับคือการเสียวฟัน ผมแนะนำยาสีฟันเซนโซไดน์เพราะว่าเซนโซไดน์จะแทรกซึมไปตามท่อเนื้อฟัน ตรงบริเวณเคลือบฟันที่บางและเนื้อฟันเปิดออก จะช่วยลดความรู้สึกเสียวฟันอย่างมีประสิทธิภาพครับ ตัวผมเองใช้แล้วได้ผลครับ
พี่ดอม ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ หนูถ่ายด้วยค่ะ
แป๊บ ถึงต้นตำรับแท้ๆ ไอวี่เก๊กฮวยผสมหล่อฮั่งก้วย เย็นชื่นใจ และใหม่เก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง
เดินหวานคลาสสิกสไตล์ไหนหรอ ถ้าเราชอบมันก็ใช่นะ สไตล์ Mix and Match ของ Index ชอบเลย สนุกมาก แล้วคุณล่ะ สไตล์ไหน
Index Living Mall ครบทุกสไตล์ เลือกได้ไม่รู้จบ